ยายสารภาพฟาดท้ายทอยฆ่าหลานวัย 13 หลังทนพฤติกรรมหลานชายมานาน หลายโรงเรียนปิดเรียนมือเท้าปากเริ่มระบาดกทมเตือนประชาชนอย่าตระหนกยันไม่อันตรายเท่าหวัด 2009 ครม.รอคำวินิจฉัยกลางศาลรัฐธรรมนูญแล้วให้กฤษฎีกาสรุปมาอีกครั้งคาดไม่เกิน 28 กรกฎาคมประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา อดุลยิ้มร่าเข้าทำเนียบพบเฉลิมปัดตอบข้ามรุ่นนั่งผบ.ตร.เทียวพันธ์ยืนยันแต่งตั้งอดุลเหมาะสมเป็นมติกตร.คุยข่าวให้ข้นค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบรรจงครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะ
มาแล้วฮะ
คุณกนกคุณธีระ
ครับ
เมื่อวานเหงาหรือเปล่าผมไม่อยู่เนี่ยวันหนึ่ง
เหงา เหงามากเลย
เหงาแล้ว
เหงามาก
วันนี้หายเหงาแล้ว
ใช่
มานั่งเป็นเพื่อน
ได้
ครับ
กล้าพูดนะ <laughs> คนเนชั่นมานะฮะวันนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่น
ครับ
วันนี้ก็มี ตั๋วหนังแจกเหมือนเดิมนะครับ5ท่านท่านละ2ที่นั่งนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ครับ
Batman The Dark Knight Rises นะฮะซึ่งจะเข้าฉายวันพฤหัสบดีนี้นะครับท่านที่คุยข่าวเข้ามานะครับ แล้วก็ส่ง SMS Twitter ก็มีสิทธิ์ที่เราจะได้สุ่มเลือกมาแล้วก็มอบตั๋วหนังให้ท่านแต่ว่า วันนี้ที่เราจะมอบนั้นเป็นรอบ3 ทุ่มของคืนวันพฤหัส
อืม อ๋
นะคืนวันพฤหัสนะรอบ3
อ
ทุ่มท่านต้องว่างนะฮะถ้าไม่ว่างก็คงต้องให้คนอื่นไป
ครับ อ้าวถ้าไปดูก็
นะครับ
อดดูรายการเราสิ
ใช่ดูรายการเราใช่
ใช่ไหม มาเวลาตรงกันเลย
เพราะหนังถูกต้อง ถูกต้อง ของเขาแบทแมนเราอะไรแมน
ก็เลือกเอา
เนชั่นแมน
เลือกเอาจะดูแบทแมนหรือดูข่าวข้น
เขาก็เลือกนู่นหมดสิ เขาก็เลือกนั่นหมดสิ นี่นะครับก็SMS ก็ส่งมานะครับ 4240666 นะครับ 4240666 Twitter ก็
ครับ
ส่งมาได้นะครับที่แท็กประจำรายการนะครับก็ แท็ก KNation นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้แฮชแท็กของเรานั้นก็เป็นเรื่องมือเท้าปาก
อืมอืมอืม
นะมือเท้าปากซึ่งวันนี้ก็โอ้โหเริ่มระบาดเข้ามาในกรุงเทพนะฮะ
ใช่ครับ
ปิดโรงเรียนไป18โรงนะครับปิดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ปิดบางโรงอีกเท่าไหร่11โรงนะฮะ
อืมอืม
รวมแล้วในกรุงเทพมหานครนั้นก็ ปิด29โรงนะคือ
ครับ
29 โรง
11 โรงเนี่ยปิดบางชั้น
ใช่ครับ
ไม่ได้ปิดทั้งโรงเรียนนะครับวันนี้เราก็เลยติดแท็กเรื่องมือเท้าปากตอนแรกจะติดแท็กเรื่อง
อืม
ทิตินันแก้วจันทรานนท์
โอ้โห
ก็เกรงว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์จะรองรับไม่ไหว
ทำไมฮะ
เดี๋ยวมันจะ
คนแสดงความเห็นเยอะ
ใช่
ใช่ความเห็นเยอะ
เดี๋ยวมันจะ error แล้วก็แบบ คำมันจะทำให้ท่านผู้ชมแบบ ดุเดือด
ครับ
เราจะขึ้นไม่ได้ด้วยดิ
นะฮะ เราจะขึ้นไม่ได้ด้วย <laughs> ก็เข้าใจนะฮะเดี๋ยววันนี้มีเรื่องของธิตินันแก้วจันทรานนท์นะครับมาพูดคุยกัน
อืม
แล้ว เมื่อคืนนี้นะครับ สำหรับท่านที่ได้ตั๋วหนังแบทแมนนะฮะ ไปก็มีคุณธนพลจันงามนะครับอยู่สมุทรปราการคุณวรพงษ์จงดีอยู่กรุงเทพนะครับคุณกิตฤดีชูนิยมก็อยู่กรุงเทพอยู่สวนหลวงนะครับคุณพัทธิราแก้วสิริรัตน์นี่อยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับ คุณนันทิชานุชอนงอยู่บางนากรุงเทพ5ท่านนะฮะนี่นะครับ
เนี่ยนะฮะเรื่องโรคมือเท้าปากเนี่ยท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็ พูดถึงโรงเรียนที่พอจะได้รับ ข่าวมาบ้างก็ได้เพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยมีบางคนเขา
ครับ
ส่งทวิตเตอร์มาให้ผม
ครับ
ครับ
บอกโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดตากเนี่ย
อืม
อืม
เด็กนักเรียนเป็นมือเท้าปากกันหลายคนแ
อืม
อ๋อ
ต่โรงเรียนไม่ปิดสักทีไม่หยุดสักทีเขาก็สงสัยว่ามันเป็นระดับนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะหยุดได้แล้วนะ
อ๋อ อืม
อย่างนี้ก็ได้นะฮะลองส่งกันข้อมูลกันเข้ามาดู
ครับ
ใช่
นะฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับวันนี้ก็มีข่าวนะครับในช่วงเวลา 15:07 น.นะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสำนักงานใหญ่ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือว่าไทย PBS นะครับมีคุณเทพชัยหย่องผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้ประกาศข่าวพนักงานเฝ้ารับเสด็จนะครับ ในการนี้นะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรนิทรรศการและกิจกรรมผลงานของไทย PBS นะฮะที่ดำเนินมากว่า 4 ปี
ครับ
พร้อมเสด็จเยี่ยมชมห้องออกอากาศหนึ่งที่ใช้ออกอากาศข่าวประจำวันโดยสนพระราชหฤทัยกระบวนการผลิตข่าวเป็นอย่างมาก กองบรรณาธิการข่าวจึงได้ทูลเกล้าถวายบทข่าวและกราบบังคมทูลแนะนำเกี่ยวกับข่าวโทรทัศน์วิธีการใช้อุปกรณ์อ่านข่าวโอกาสนี้ก็ทรงทดลองอ่านข่าวแบบผู้ประกาศข่าวในห้องออกอากาศหนึ่งนะครับอย่างทรงพระเกษมสำราญนะครับความว่า อาคารสื่อสารแบ่งเป็น4อาคารได้แก่อาคารอำนวยการอาคาร B เป็นอาคารปฏิบัติการอาคาร C เป็นอาคารบริการและอาคาร D เป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้รวมทั้งเป็นที่ตั้งของสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะมีพื้นที่จัดกิจกรรมด้านสื่อสารสาธารณะและสื่อสารมวลชนทั่วไปนะครับ
ครับ
หลักสี่หลัง ได้แก่อาคาร A เป็นอาคารอำนวยการ อาคาร B เป็นอาคารปฏิบัติการ อาคาร C เป็นอาคารบริการ และอาคาร D เป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้ รวมทั้งเป็นที่ตั้งของสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะ มีพื้นที่จัดกิจกรรมด้านสื่อสาธารณะ และสื่อสารมวลชนทั่วไป
อ๋อ
นี่ฮะก็คือ พระองค์มี prompter ดู
มี prompter ใช่
ครับ
มี prompter ดูนะฮะไม่ต้องก้มดูสคริปต์นะครับ
ไหมฮะ
prompter ที่จะเป็น เสนอบทข่าวนะครับ
ครับ
ให้ท่านได้อ่านนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นคุณเทพชัยหย่องนะครับผู้อำนวยการไทย PBS ก็บอกว่าไทย PBS นี่เป็นสื่อสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทยและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเริ่มออกอากาศทางโทรทัศน์ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมนะครับ 2551 ตอนนี้ก็ขยายประเภทสื่อสาธารณะไปยังวิทยุสื่อออนไลน์และสื่อใหม่เพิ่มเติม ดังนั้นเพื่อการทำงานในฐานะสื่อสาธารณะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุดผู้บริหารจึงตัดสินใจก่อสร้างสถานที่ทำการเป็นของตัวเองทดแทนการเช่าเพื่อความมั่นคงขององค์การในระยะยาวนะครับ
ครับ
แล้วก็วันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคมนี้นะครับในช่วง 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นไทย PBS จะเปิดบ้านให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปเยี่ยมชมการทำงานของฝ่ายต่างๆได้เห็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังการทำงานสื่อโทรทัศน์แล้วก็เข้าไปทดลองการอ่านข่าวชมคอนเสิร์ตจากรายการดนตรีกวีศิลป์นะครับเจอนักพูดมีตลาดนัดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆมากมาย 20 ถึง 22 กรกฎาคมนะครับ
อืม
ครับ เนี่ยนะฮะ เอาละอ่ะพูดถึงเรื่องของเด็กๆนะฮะ
ครับ
ครับ
เรื่องของโรคมือเท้าปากนะครับปรากฏว่าคือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนพอดี
ครับ
อ่า
นะเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็โรคมือเท้าปากเนี่ยนะฮะก็มักจะแพร่ระบาดในช่วงหน้าฝนนะครับโดยภาพรวมของกทมแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้อย่างที่คุณกนกบอกไปนะครับ พื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับโรงเรียนทุกสังกัดเนี่ยนะฮะปิดไปแล้ว29โรงเรียนนะฮะ
ครับ
29โรงเรียนแบ่งเป็นปิดทั้งโรงเรียนเนี่ย18โรงนะฮะอีก11โรงเรียนเนี่ยปิดแค่บางห้องเรียนเท่านั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็วันนี้ทางเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะฮะ พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าตอนนี้มีนักเรียนระดับอนุบาลของโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะฮะวัฒนาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ในเขตคลองเตยนะครับสังกัดกทม
อืม
ป่วยเป็นโรคนี้แล้ว4คนเบื้องต้นนักเรียนทั้งหมดได้หยุดพักรักษาอาการที่บ้านแล้วนะครับแล้วก็แจ้งให้ผู้บริหารโรงเรียนทราบว่าสำนักโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขที่ตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่เหลือเพื่อยับยั้งการระบาดแล้วก็กำชับไปที่โรงเรียนว่าถ้ามีนักเรียนเจ็บป่วยลักษณะแบบนี้อีกก็สามารถปิดการเรียนการสอนในชั้นอนุบาลได้นะฮะซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่าทางโรงเรียนรับปากว่าจะ ปิดการเรียนการสอนชั้นเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถม 6 ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 20 นะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีให้มีการมาฉีดยาฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาดนะครับคุณพ่อคุณแม่เองก็เหมือนกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะฮะ เชื้อโรคของมือเท้าปากเนี่ยนะฮะ มันมีทั้งแบบชนิดที่รุนแรงกับไม่รุนแรง
ครับ
นะเอาแบบแบ่งง่ายๆภาษาง่ายๆนะฮะ
เออ เออ
คือถ้ารุนแรงเนี่ยจะมีอาการไข้สูง 3 วัน
ครับ
5 วันแบบนี้เนี่ยต้องพาลูกไปหาหมอนะฮะแต่ถ้าไข้ไม่สูงมากแล้วก็เป็นตุ่มที่มือที่ปากที่เท้าเนี่ยก็รักษาตามอาการกินยาลดไข้พักผ่อนเยอะๆรักษาความสะอาดนะครับเท่านี้ก็ให้อาการเชื้อมันก็จะทุเลาลงได้แต่ว่าต้องหยุดเรียนนะฮะต้องหยุดเรียนประมาณสัก1สัปดาห์อัน
อืม อืม
ครับ
นี้โฆษกของ ทาง กรมควบคุมโรคเนี่ยบอก
เออ
นะฮะต้องหยุดเรียนประมาณสัก1สัปดาห์
เออ
นะครับเพื่อให้แน่ใจจริงๆนะฮะแล้วก็ต้องพยายามบอกกับลูกๆนะครับว่า เข้าห้องน้ำไปเล่นสนามเด็กเล่นไปจับของเล่น ทุกครั้งแล้วเนี่ยนะฮะต้องล้างมือล้างให้สะอาดก่อนที่จะหยิบขนมเข้าปากเด็ก2คนนะฮะคนหนึงเป็นคนหนึงไม่เป็นเนี่ยถ้าแค่แตะตัวกันไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่ถ้าแตะตัวกันแล้วอีกคนหนึงไปหยิบขนมเอาเข้าปากเนี่ยอันนี้เป็นแน่
อืม
หรือแม้กระทั่งแคะจมูกก็เป็นได้
ครับ
นะฮะ
ก็คือติดต่อกันทางสารคัดหลั่งนะฮะ
สารคัดหลั่ง
อืม
พวกน้ำมูกน้ำลาย แผลที่เป็นตุ่มพองนะฮะ
ครับ
การใช้ห้องน้ำไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ นี่นะฮะ
แล้ววันนี้ที่ประชุมครม.ก็มีการพูดถึงปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งภายหลังจากการหารือเนี่ย รองโฆษกประจำสำนักนายกคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็บอกนะครับว่าได้มีการกำชับ 6 มาตรการสำคัญให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยดำเนินการก็คือไปเร่งรัดมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคกำชับ แพทย์ในสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ให้ระมัดระวัง แล้วก็ให้ ดูผู้ป่วยนะฮะที่ อาจจะไม่ได้มา ตรวจเรื่องของอาการแทรกซ้อนต่างๆอาการตุ่มที่ปากฝ่ามือฝ่าเท้าต่างๆเนี่ย รวมถึงทำประชาสัมพันธ์ให้รู้เรื่องโรคมือเท้าปากให้กับประชาชนเน้นเรื่องการล้างมือ และให้จังหวัดที่พบผู้ป่วยมากกว่า10รายต่อวันเนี่ยเปิด วอลลุ่มขึ้นมา เปิดวอลลุ่มมาดูแลเป็นพิเศษเลยแล้วก็ให้มีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานวอลลุ่มนะครับ สุดท้ายคือให้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังผู้ว่ากรุงเทพมหานครปลัดกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนให้ร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคมือเท้าปากนะฮะ
ข้อมูลตัวเลขจากที่ประชุมครม.นะครับก็คือตั้งแต่ ต้นปีนะครับตั้งแต่1มกราคมถึง9กรกฎาคมปีนี้นะครับมีผู้ป่วยโรคมือเท้าปากทั่วประเทศนี่ 581 คนนะครับอัตราป่วยก็เกือบจะ20 คนต่อประชากรแสนคนนะครับ 12,000 นะฮะ ประมาณ 7 เดือนนี่ประมาณ 12,000 ที่เป็นแต่ไม่มีคนเสียชีวิต
ครับ
การระบาดก็จะเป็นช่วงหน้าฝนช่วงเปิดเทอมนะครับแล้วก็ในจำนวนผู้ป่วยที่เป็นหมื่นนี้มีอาการรุนแรงคนหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดน่าน นะฮะอยู่ที่จังหวัดน่าน แล้วก็ ต้อง ขอความร่วมมือนะครับประสานเป็นหนึ่งเดียวสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะฮะ
นี่นะฮะ วันนี้คุณหมอบอกเพิ่มเติมนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตอาการของลูกนะฮะ
นี่
ครับ
บางทีจะมีน้ำลายยืดคือที่มีน้ำลายยืดเพราะว่าเขา ไม่ได้กลืนน้ำลายไม่กลืนน้ำลายเพราะว่าเจ็บปากเจ็บคอ
อืม
มันจะเป็นแบบนี้นะฮะลองสังเกตดูนะฮะ
เราจะเป็นกับเด็กๆนะฮะ อายุไม่เกิน4 ขวบ 5 ขวบเนี่ยแหละครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็ติดแท็กกันเข้ามานะครับ มือเท้าปาก เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ครับ
ครับ
เชิญครับ